สวัสดีครับบอลวันตรงเป็นตุงนะครับวันนี้ฟุตบอลในนัด Monday Night นะครับในของพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้นะครับ เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับ 5 อย่างทีมตาไก่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับโดยทีมเอเวอร์ตันนั้นอยู่ในอันดับที่ 18 ในตารางตอนนี้นะครับแล้วก็โดยสเปอร์อยู่ในอันดับที่ 5 นะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นแพ้นะครับยังทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีอยู่ที่ 50 แต้มหากคืนนี้สเปอร์ชนะได้จะมี 52 แต้มนะครับจะขึ้นไปอยู่ในอันดับ 4 ของตารางลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปแล้วก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตกลงมาอยู่อันดับที่ 5 วันนี้นะครับหลังจากที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ปลดอันโตนิโอคอนเต้ไปแล้วก็แต่งตั้งคริสเตียนสเตลินีนะครับเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวมานะครับ มาที่ฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชอีกหนึ่งทีมนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันทีมในอันดับที่ 18 ของตารางนั้นมีอยู่ 25 แต้มนะครับก็ตามหลังลีดยูไนเต็ดซึ่งแข่งไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลไปอยู่แค่ 1 แต้มถ้าวันนี้ชนะนะครับจะถีบตัวเองขึ้นไปอยู่ถึงอันดับที่ 13 ของตารางเลยทีเดียวนะครับพ้นโซนตกชั้นขึ้นมาหายใจได้ทั่วท้องขึ้นนะครับแล้วก็จะถีบลีดยูไนเต็ดนั้นลงมาอยู่ในพื้นที่ตกชั้นแทนนะครับ ในตอนนี้นะครับ ทีมในพื้นที่ตกชั้นเนี่ยยังเขาเรียกว่า ยังสูสีคู่คี่เปลี่ยนได้ตลอดทุกสัปดาห์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆทีมในตอนนี้นะครับที่อยู่ในโซนท้ายตารางนั้นโอ้โหต้องต่างคนต่างเอาแต้มกันนะครับ 5 นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันนะครับ5นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันนั้นนะครับชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 โดย 3 นัดล่าสุดนั้นไม่แพ้ใครเลยเป็นการเสมอ 2 แล้วก็ชนะ 1 นัดล่าสุดก็เสมอเชลซีไป2-2นะครับส่วนสเปอร์นะครับ3นัดล่าสุดนั้นก็เสมอ 2 แล้วก็ชนะ 1 นัดล่าสุดเป็นการเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป3-3 ซึ่งเป็นนัดที่ทำให้อันโตนิโอคอนเต้นั้นโดนปลดออกจากทีมไปนะครับ คู่นี้นะครับ <coughs> สเปอร์นะครับไปเยือนด้วยการที่เป็นต่อเล็กน้อยนะครับเป็นต่ออยู่ 0.5 นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่คืนนี้ทั้งคู่นะครับฟุตบอล นะครับเปลี่ยนโค้ชนะครับ กับเอเวอร์ตันฟุตบอลที่ต้องหนีตกชั้นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคืนนี้ นะครับเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านไม่แพ้กับผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับชี้ไปที่เจ้าบ้านครับผมไปกันที่ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนในนัด Monday Night สักคู่หนึ่งนะระหว่างทีม บาเลนเซียนะครับเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการเยือนยิวของริวบายาโดลิดนะครับโดยบาเลนเซียนั้นนะครับเจ้าบ้านอยู่ในอันดับที่ 19 ของตารางนะครับมีแค่ 26 แต้มนั้นนะครับส่วนริวบายาโดลิดนั้นอยู่ถึงอันดับ 8 ของตารางครับมี 36 แต้มนะครับโดย 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านนั้นแพ้ถึง 3 ชนะ 2 นะครับแล้วก็นัดล่าสุดบาเลนเซียแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไป 3-0 นะครับส่วนริวบายาโดลิดนั้น 5 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอให้กับคิโรนาไป 2-2 นะครับ คู่นี้นะครับบาเลนเซียนั้นโหปีนี้ต้องมาดิ้นรนหนีตกชั้นนะซึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นนะครับทั้งหนึ่งนะทีมที่เคยเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนอย่างบาเลนเซียในปีนี้ต้องมาดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับคู่นี้นะครับ ถึงแม้ว่าบาเลนเซียนะอยู่ในอันดับถึง 19 ของตารางนะครับบางก็มองว่านะครับ ความที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นนั้นนะครับคงต้องเล่นให้เต็มที่แล้วก็เล่นนัดนี้นะครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับถ้าชนะนะครับจะถีบตัวเองขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 15 ของตารางพ้นโซนตกชั้นคืนนี้นะครับยังไงก็ต้องเชียร์ค้างคาวบาเลนเซียจะเอาชนะผู้มาเยือนอย่างริวบายาโดลิดได้แน่นอนสวัสดีครับ